สวัสดีครับ วันนี้ชวนมาทำอาหารแบบธรรมชาติและธรรมดาที่ดีต่อสุขภาพนะครับ เผอิญวันนั้นได้เห็ดลมมานะครับ วันนี้ก็จะมาทำไข่ต้มนะครับ อบปลาทูแล้วกินกับเห็ดลมและชะอมนะครับ ซื้อมาจากรถกับข้าวที่มาขายที่อนามัยนะครับ วันนี้กำลังล้างเห็ดลมกันเลยนะครับ ล้างหลายๆน้ำหน่อยนะครับ ก่อนที่จะเอาไปต้มนะครับ อันนี้ก็ใส่เกลือนิดนึงนะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ ระหว่างรอเห็ดน้ำเดือดนะครับ เพื่อที่ต้มเห็ดนะครับ เราก็มาเด็ดชะอมกันก่อนนะครับ ก็กินเอาแค่พอหนึ่งมื้อนะครับ ตอนนี้เห็ดสุกแล้วนะครับ สุกแล้วแล้วก็ตักเห็ดขึ้นมานะครับ พักไว้นะครับ นี่ก็เป็นเห็ดลมแบบธรรมชาตินะครับ ที่ขึ้นตามขอนไม้นะครับ ต่อไปก็ต้มชะอมนะครับ ต้มชะอม ไม่ต้องต้มนานนะครับ แป๊บเดียวเราก็เอาขึ้นเลยนะครับ เพื่อที่จะมากินกับปลาและไข่ต้มของเรานะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วก็ชะอมก็สุก เห็ดก็สุกแล้วพร้อมแล้วนะครับ ระหว่างรอเราก็มาตอกไข่ต้มไข่เสร็จแล้วนะครับ ก็มาปอกไข่ต้มกันนะครับ เพื่อจะกินอาหาร เป็นอาหารที่ดี กินดีนะครับ ก็ถือว่าทำให้สุขภาพเราดีนะครับ ไม่มีไขมันนะครับ ไม่มีน้ำตาลเนาะ ก็กินบ้างนะครับ แต่ไม่ควรกินมากเกินความจำเป็นนะครับ ตอนนี้ก็ปอกไข่ 3 ลูกนะครับ วันนี้เอาแค่โปรตีน 3 ลูกเสร็จแล้วเรามาทำน้ำจิ้มครับ พริกแห้ง พริกจินดาแล้วก็กระเทียมนะครับ ตำเหมือนเดิมนะครับ ปรุงด้วยน้ำปลา และวันนี้มีมะขามครับ มะนาวไม่มีนะครับ ก็ใส่มะขาม ตอนนี้ก็ใส่พริกสดเลยนะครับ พริกจินดานะครับ ตำคู่กับพริกแห้งนะครับ แล้วกระเทียม 4-5 กลีบนะครับ เพิ่มสารที่สามารถลดไขมันได้นะครับ ในกระเทียมนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ตำเสร็จแล้วเราก็ใส่กับมะขามนะครับ เดี๋ยวก็เติมน้ำปลา แล้วก็เติมน้ำนิดนึงนะครับ แค่นี้ก็กินได้แล้วนะครับ น้ำปลาก็ใส่ประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะนะครับ คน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 นะครับ เดี๋ยวไปเติมน้ำนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้ว อาหารมื้อสำคัญของเรามื้อแรกนะครับ กินให้ดีนะครับ ชีวีมีสุขนะครับ วันนี้ก็มีปลาอบ ปลาทูอบนะครับ กับไข่ต้มนะครับ ตอนนี้ก็กินอย่างอร่อย ใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กินอาหารด้วยสตินะครับ กินดีชีวิตดีนะครับ ทำให้อายุเรายืนยาวตามหลักวิถีชีวิตนะครับ เวชศาสตร์วิถีชีวิตนะครับ คือวิถีชีวิตที่ดีก็สุขภาพก็ดีด้วย วันนี้ก็ขอสวัสดีสวีดัสทุกท่านครับ ก็มื้อเช้ากินอย่างอร่อยนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เยี่ยม บ๊ายบายครับ